ปู่ให้กิน โอ้ย วันนี้จูจะกินไอ้ ลูกอมเนี่ย จะกินลูกอมเด้อ จะกินลูกอมขยับไปหน่อยขยับไปหน่อยขยับไปหน่อยนี่ จะกินลูกอมนะ จะกินลูกอมกับคุณปู่ อ้าวไป วันนี้ไม่ไปไหนแล้วเกาะติดคุณปู่แล้ววันนี้มันอะไรเนี่ยนี่ นะเหตุผลอะไรเนี่ยอ๋อโอ้โห โอ้เดี๋ยว เอ้า ไม่ไปไหนแล้ววันนี้จะอยู่กับคุณปู่นะเนี่ย อยู่คุณปู่ อยู่คุณปู่นะอ้าวบายโอ้ยยังเป็นงับมือปู่ได้ไงเนี่ย ฮะโจ วันนี้ไม่ไปไหนเลยไม่ไปหาพ่อจ๋าเลยเนี่ยฮะ อยู่กับคุณปู่ เอ้า โอ้ยงับมือคุณปู่ได้ไงเนี่ยฮะ จะไปงับมือคุณปู่ได้ไงเนี่ยอ้าวมาบนสูงบนสูง อ้าว งับมือคุณปู่ได้ไงเนี่ย อาปากอาปากถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อยถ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 อยนิดนึงถอยนิดนึง อาปากก่อน อาปากก่อน โอ้ ไม่ไหวแล้วคนนี้เนี่ย ติดใจลูกอมคุณปู่แล้วเนี่ย หวานบ่ อร่อยไหม แซ่บบ่ อ่ะจุบจุบปู่จุบจุบจุบแก้มก่อนจุบแก้มก่อน จุบแก้มก่อนด้วยจุบแก้มก่อนจุบแก้มก่อนจุบแก้มก่อน จุบแก้มก่อน โอ้โหเก่งมากเลย อ่ะ เก่งมากเลยเนี่ยโอ้ยหลับแล้วดิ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  โอ้คนง่วงจะหลับแล้วเนี่ย หลับแล้วจะหลับแล้วเนี่ย หลับแล้วเนี่ย อาปากสูง สูง โอ้โหโอ้โห โอ้โหหมดละ โบเบละโบเบละ โบเบแล้วครับ โบเบแล้วรู้ด้วยนะเนี่ย รู้ด้วยนะนี่ยังไม่หมดเนี่ยเดี๋ยว วุ่นวายเลยทีนี้เอาจะงับมือปู่แล้วเนี่ย ไม่ไหวละ คุณปู่เซ็งแล้ว คุณปู่เซ็งแล้วนี่ คุณปู่เซ็งหนูแล้วเนี่ยอ้าว เอาไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยแล้ว
คุณปู่เซ็งแล้ว เอาอีกเอามา สุดท้ายแล้วสุดท้าย โอ้ยเก่งมากเลย หมดแล้ว สองอันสุดท้าย สุดท้ายแล้วสุดท้าย หมด หมดแล้ว บัวเบแล้ว บัวเบแล้วบัวเบแล้ว
มาครับมา
บัวเบแล้ว บัวเบแล้ว
โดนคือว่าไปแนวกินเบิด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว บัวเบแล้วบัวเบแล้ว โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับช่อง Elephant Family น้องจูเนียร์